หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่าสบาย ไม่ให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งเกร็ง ตึงนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลาย ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ่ะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ให้ค่อยๆนึกถึงบริกรรมนิมิต ที่เราชอบ ที่ง่ายสำหรับเรานะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นดวงแก้วใสๆเหมือนกับเพชร หรือว่า พระแก้วใสๆ หรือพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง ที่ติดตาติดใจของเรานะจ๊ะ เวลาหลับตาแล้วเรานึกได้ง่าย อย่างไหนง่ายก็เอาอย่างนั้น อย่างนี้ไปก่อนนะจ๊ะ เพื่อ จะได้เชื่อมโยงใจของเราเนี่ยให้หยุดนิ่ง นุ่มเบาสบาย กับศูนย์กลางกายฐานที่7 ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างสบายๆหรือตรึกนึกถึง พระแก้วใสๆ หยุดอยู่ในกลางองค์พระใสๆอย่างเบาๆสบายๆค่อยๆนึก นึกง่ายๆ คล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย นึกง่ายๆนึกธรรมดา สบาย คล้ายนึกถึงดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์หรือดวงดาวในอากาศ หรือเหมือนขันล้างหน้าอย่างนั้นแหละ ง่ายๆสบายๆ เพื่อที่จะได้รวมใจมาหยุดนิ่งนุ่มเบาสบาย ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ที่จะต้องนำใจกลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงฐานที่7นี้ ก็เพราะว่าเป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน เป็นต้นทางแห่งการบรรลุมรรคผลนิพพาน ซึ่งมีอยู่ในตัวของ เราทุกคน มีอยู่ในตัวมนุษย์ของทุกเชื้อชาติ ศาสนาและเผ่าพันธุ์ทุกคนในโลก ต่างแต่ว่าไม่รู้ว่ามีอยู่ จึงไม่ได้ขวนขวาย ศึกษาลงมือปฏิบัติ ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งสำคัญทีเดียวนะจ๊ะ เป็นที่ หยุดใจของเราเนี่ย จะสร้างบุญกุศลอะไรก็แล้วแต่ ทำน้อยเราอยากจะได้บุญเยอะๆทำเยอะอยากจะได้บุญมากๆจะต้องนำใจเนี่ย มาตั้งอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7เราคงเคยได้ยินคำว่า ตั้งใจนะ ก็แปลว่า เอาใจนะมาตั้งอยู่ที่ตรงนี้ เอาความเห็นความจำความคิดความรู้มาจุดอยู่ที่ตรงนี้ หรือถ้าพูดภาษาบานๆก็ทำความรู้สึก นึกคิดว่าใจของเรามาอยู่ที่ตรงนี้ อย่างนี้ ถึงจะเรียกว่าตั้งใจ คือเอาใจมาตั้งไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ที่ควรตั้ง เพราะเป็นตำแหน่งที่ถูกต้องและดีงาม เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพานดังกล่าว ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว เมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ใจของท่านจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ นิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย เป็นอัตโนมัติเลย ที่ตั้งตรงเนี้ยของใจ แล้วท่านก็หยุดนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ตั้งแต่เป็นพระมหาบุรุษ ที่นั่งอยู่ใต้ ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั่นแหละ พวงไม้พระศรีมหาโพธิ์ ในคืนแห่งวัน ที่ได้ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่ยามเย็นเรื่อยไปเลย ใจท่านจะหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ เพราะอธิษฐานจิตตั้งสัตยาธิษฐาน มันเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไป เหลือแต่กระดูกหนังช่างมัน ถ้าไม่บรรลุ มรรคผลนิพพานหรือ หลุดพ้นจากทุกข์ หรือถ้าไม่ดับทุกข์ได้ หลุดพ้นไม่ได้ ไม่ลุกจากที่ ยอมตาย ในวันตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณใจของท่านมาตั้งอยู่ที่ตรงนี้ อย่างเดียว นิ่งอย่างเดียวอย่างที่เรากำลังจะทำตามท่านอยู่นี่แหละ นิ่ง ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่ง เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นิ่งหยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย นิ่งนุ่มเบาสบาย เมื่อท่านปล่อยชีวิต ทิ้งชีวิตแล้ว ไม่ได้ตายเถอะอย่างนั้นน่ะ ใจก็ไม่ผูกพันกับอะไรเลย เพราะว่าชีวิตถือว่าเป็นที่สุด ของมนุษย์แล้วนะ ของทุกคนในโลก ถ้าทิ้งชีวิตได้ อวัยวะหรือทรัพย์สินเงินทอง สมบัติต่างๆลาภยศสรรเสริญ อำนาจวาสนาก็ทิ้งได้ ท่านทิ้งหมดเลยไม่ผูกพัน ไม่อาลัยอาวรณ์ไม่มีเยื่อใย ในสิ่งเหล่านั้น เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะพระองค์มีมากกว่ามนุษย์ ทั่วๆไปจะพึงมีกันในโลกยุคนั้น แต่ว่า วัตถุสิ่งของที่พระองค์มีนั้นน่ะ ไม่ได้ให้ พระองค์นี่บรรลุ ความรู้สึกที่พึงพอใจ จนไม่อยากได้อะไรอีกเลยเนี่ย อำนาจวาสนาไม่เคย ให้พระองค์ได้เข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิต ความสุขสมบูรณ์บริสุทธิ์ผุดผ่อง จนไม่ต้องการอะไรอีกเลยในโลก และเป็นอยู่ได้ด้วยตัวเอง เหมือนดวงอาทิตย์อย่างนั้น ไม่เคยเจอเลย เมื่อมีชีวิตอยู่ในทางโลก เสวยกามสุขที่เลิศ ประดุจเทวดาอันเป็นทิพย์ คือเหนือกว่าความเป็นเลิศของมนุษย์ในยุคนั้น แต่สิ่งเหล่านั้นไม่เคยให้ความสุข กายสุขใจ กับพระองค์เลยเนี่ย มันก็ยังมีทุกข์เจืออยู่อย่างนั้นแหละ ก็แปลว่าไม่ว่าจะเกิดเป็นชนชั้นล่าง ก็มีทุกข์ เกิดเป็นชนชั้นกลางก็มีทุกข์ เกิดเป็นชนชั้นสูงก็มีทุกข์ เป็นคนจนก็ทุกข์อย่างคนจน เป็นชนชั้นกลางก็ทุกข์แบบชนชั้นกลาง เป็นคนชั้นสูงมีฐานะมั่งคั่ง เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ก็ทุกข์แบบเศรษฐี แปลว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ล้วนมีทุกข์ทั้งสิ้น แม้เป็นพระราชาธิบดี มีอำนาจเด็ดขาด ก็ยังมีทุกข์ทรมานของชีวิต เพราะนั้นพระองค์จึงทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็ใจ หยุดนิ่งอย่างเดียวตรงนี้แหละจ้ะ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7ในกลางท้องของเรานี่แหละ นิ่ง แล้วก็นิ่งอย่างเดียว นุ่มๆนิ่งๆนุ่มๆเบาๆถึงจุดจุดหนึ่ง ใจก็หลุดจากสภาวะหยาบ แบบโลกโลกมัน ตัวจะ เริ่ม โล่งโปร่งเบาสบาย ไม่อึดอัดไม่คับแคบเหมือนเดิม กว้างขวาง ขยายไปเรื่อยๆเป็นสัญญาณว่าใจของท่านกำลังจะไปสู่ที่กว้าง ที่เป็นอิสรภาพ ใจท่านก็จะนิ่งเฉย นิ่งอย่างเดียว หยุดนิ่งอย่างเดียวอย่างสบายๆจนกระทั่งใจถูกส่วน คือไม่หนักเกินไป ไม่เบาเกินไป ไม่ตึงเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนเกินไป เป็นกลางกลาง ถูกส่วน พอถูกส่วนใจก็ตกศูนย์ลงไป เหมือนหล่นมาจากที่สูง วูบลงไป เข้าไปสู่ภายใน ในแนวดิ่ง แล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ ใส อย่างน้อยก็เหมือนน้ำใสๆ หรือเหมือนน้ำแข็งใสๆ เหมือนกระจกใสๆบ้าง เหมือนเพชรบ้าง เพชรที่ต้องแสงเนี่ย หรือกระจกโดนแสงอย่างนั้นแหละ หรือยิ่งกว่านั้น แต่ว่ากลมรอบตัว เหมือนดวงแก้วที่เจรไนอย่างดีกลมไม่มีเหลี่ยมเลยเนี่ย กลม รอบตัว อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน มาพร้อมกับความสุข ที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย สุขแบบโลกโลกไม่เคยให้ปริมาณแห่งความสุข ได้ขนาดนี้ เมื่อเทียบกับความสุขภายใน ที่มาพร้อมกับดวงใสๆ ความสุขที่เราคิดว่าสุข จากการดื่มมั่ง การเที่ยวเตะสนุกสนาน เกี่ยวกับเรื่อง อะไรต่างๆทางโลกโลกเหล่านั้น มันกลายเป็นว่าแค่ความเพลิน ความเพลินพอให้ลืมทุกข์ ไปได้ชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ย คล้ายๆกับปริมาณความทุกข์ถูกกลบเอาไว้ ด้วยความเพลิน พอสุดความเพลินก็เป็นความเพลียเนี่ย ก็ได้แค่นั้นเองเนี่ย แต่ว่า เมื่อ ดวงใสๆเกิดขึ้นภายในเองเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่ามันสุขมาก อย่างที่ ไม่มีภาษาใดๆในโลก ที่จะอธิบายความรู้สึกอย่างนี้ได้ มาพร้อมกับความบริสุทธิ์ คือใจจะกิ้งเกลี้ยงสะอาด จะรู้สึกในระดับที่ภาคภูมิใจในตัวเอง อยากจะเคารพตัวเองเนี่ย ว่ามีความบริสุทธิ์สูงส่งขนาดนี้เนี่ย พระมหาบุรุษก็เป็นอย่างนั้นแหละ มีความสุข ที่มาพร้อมกับความบริสุทธิ์ เป็นความบริสุทธิ์ที่เห็นได้เป็นภาพ คือดวงใสๆปรากฏเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ เป็นดวงใสๆ ในพุทธประวัติจากพระโอษฐ์ได้กล่าวไว้ว่า บางครั้งก็เห็นบางครั้งก็หาย ที่มาพร้อมแสงสว่างภายใน บางครั้งก็สว่างมากบางครั้งก็สว่างน้อย แต่พระองค์ก็ประกอบความเพียรอย่างเนี้ย มีความเพียรความพยายาม ทำอย่างสม่ำเสมอ ถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือ หลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดินจะทำกิจวัตรกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ ใจเนี่ยอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ที่ดวงใสๆอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่ได้พลากจากดวงนี้เลย ใจจะใสๆเพราะมันเป็นความอัศจรรย์ ที่หลับตาแล้วเห็นได้ เห็นแสงสว่างภายใน ผ่านแสงสว่างภายในก็เห็นดวงใสๆซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของแสง เหมือนดวงอาทิตย์ แต่ว่าเย็นตาเย็นใจเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ที่มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ ความสะอาดความสว่าง แล้วก็ความสงบของใจ ใจจะนิ่งอยู่ที่ตรงนั้นแหละ อย่างสบายสบาย พระมหาบุรุษท่านก็นิ่งอย่างนี้แหละ นิ่ง เพราะว่าแม้จะเป็นดวงกลมใสๆ แต่ก็ชวนดู ชวนติดตาม ชวนให้ เข้าไปใกล้ชิด ไม่อยากให้หายไป อยากจะอยู่ตรงนั้นไปนานๆ นิ่งๆ นุ่มๆ นานๆ ท่านก็จะทำอย่างนั้นแหละ ใจท่านก็นิ่งอยู่ในกลางดวงใสๆ ซึ่งจะมีจุดเล็กๆเท่ากับปลายเข็ม เป็นจุดศูนย์กลางของดวงใสๆ ในกลางดวงแห่งความบริสุทธิ์ ดวงนี้คือธรรมดวงแรก เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้น ประดุจประตูของพระนิพพานนั่นแหละ ได้มาถึงปากประตูแล้ว เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ฐานที่7นี้เนี่ย จึงเป็นตำแหน่งที่สำคัญสำหรับชีวิตมนุษย์ เพราะว่าทั้งเกิดทั้งตาย เกิดดับทั้งหลับทั้งตื่นก็อยู่ที่ตรงนี้ ตรงนี้จึงต้องทำให้ใสๆอยู่เสมอ ไม่ให้มีมลทิน ให้ใสๆให้สว่างไสว แล้วกายก็จะเบาใจก็จะเบา จะเยือกเย็น มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจตลอดเวลา เกิดมาเป็นมนุษย์ชาตินี้เนี่ย แต่ได้เห็นปฐมมรรคอย่างนี้ ก็ถือว่าคุ้มแล้ว เพราะว่าหลายพันล้านคน ไม่เคยเห็นอย่างนี้เลย ดวงใสนี่แหละสำคัญนักทีเดียว ให้รักษาเอาไว้ เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน และเมื่อนิ่งอยู่ในกลางดวงนี้ไปเรื่อยๆในสุดท่านก็จะเห็น กายในกายที่ซ้อนกันอยู่ จนกระทั่งเข้าถึงพระในตัว ถึงพระธรรมกายในตัว คือก้อนกายทั้งก้อนของท่าน เป็นธรรมล้วนๆเป็นความบริสุทธิ์ล้วนๆที่เขาเรียกว่าดวงแก้วภายใน เป็นแก้วภายใน กายนี้เรียกว่าพุทธรัตนะ กายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ที่ใส บริสุทธิ์ ประดุจรัตนชาติ ที่ใสๆนี่แหละจะเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา ธรรมทายาท ในโครงการ บวชพระแสนรูปนี้เนี่ย จะต้องประกอบความเพียรให้แกร่งกล้าอย่างถูกหลักวิชา และก็ให้เข้าถึง องค์พระภายในให้ได้ จะได้ชื่อว่าได้บวชสองชั้น และความสงบเสงี่ยมสง่างามเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเป็นอัตโนมัติ ความสำรวมในอินทรีย์ กายวาจาใจตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันก็จะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ จะมีปิติสุข เบิกบาน ไม่มีความรู้สึกอึดอัดคับแคบ มีความภาคภูมิใจ ปลื้มใจ บุญใหญ่นี่แหละจะเกิดขึ้น เป็นอสงไขยอัปปมาณังคือนับไม่ถ้วนทีเดียว แล้วก็จะถึงแก่บิดามารดาของเรา โยมพ่อโยมแม่ของเรา ได้อย่างอัศจรรย์เลย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากำลังจะเตรียมตัวบวช ลูกธรรมทายาททุกคนก็จะต้องทำให้มันถูกหลักวิชา เรื่องโลกโลก เอาไว้เราลาสิกขาแล้วเนี่ย เราจะไปนึกไปคิดอย่างไรก็ได้ แต่ว่ามันก็ไม่เกิดประโยชน์เหมือนชีวิตที่ผ่านมานะ มันไม่เกิดประโยชน์อันใดเนี่ย เราคิดเราพูดเราทำอะไรกันมาเยอะแยะแล้ว ซึ่งมันก็ไม่เป็นสาระแก่นสารอะไรสำหรับชีวิตที่ผ่านมา เวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ย เป็นเวลาที่ เราจะต้องสร้างหนทางสวรรค์ให้เกิดขึ้นกับตัวของเรา และบิดามารดา นี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว แล้วโดยเฉพาะในจังหวะที่ยังมีพระพุทธศาสนา ตั้งมั่นอยู่บนผืนแผ่นดินไทย เรายังมีกายมนุษย์หยาบอยู่ ยังพอมีเรี่ยวมีแรง ที่เราจะประกอบความเพียรได้อย่างแกร่งกล้าอย่างถูกหลักวิชาเนี่ย จะต้องเอาใจใส่ เพราะเวลาแห่งการบวชในโครงการนี้เนี่ย มันลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆเราเหลือเวลาอีกเพียงนิดเดียวเท่านั้นน่ะ มันก็จะจบโครงการแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ลูกธรรมทายาททุกคน พึงประกอบความเพียรให้กลั่นกล้า อย่างถูกหลักวิชา สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา เป็นอัศจรรย์ชาย ซึ่งอยู่ในยุคแห่งการ ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้กลับมาเฟื่องฟูเหมือนย้อนยุคพุทธกาล เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ เป็นตำนานที่ ลูกหลานเหลนต่อไปในอนาคต จะต้องเล่าขานกันต่อไปอีกยาวนานทีเดียว เมื่อเราละจากโลกนี้ไปแล้วไปสู่เทวโลก เราก็จะได้เห็นผลแห่งบุญ ตอนที่เราได้เป็นมนุษย์ เราได้ มีส่วน ในโครงการบวชพระแสนรูป ในช่วงนี้ ในยามที่พระพุทธศาสนาต้องการเนี่ย ใจก็จะปลื้มปิติยินดี มันจะเป็นภาพปรากฏให้เราเห็น ในเทวโลก และเมื่อเรามองย้อนลงมาในโลกมนุษย์ เราก็ยิ่งมีปิติสุขเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นวันเวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ย ให้ลูกทุกคน ให้ตั้งอกตั้งใจ ประกอบความเพียรให้ดี สิ่งอะไรที่เป็นข้าศึกต่อการกุศลและพรหมจรรย์ ไม่เป็นประโยชน์แถมเป็นโทษ กับชีวิตของสมณะ เพิ่งเอาออกไปเสีย สละออกไปเลย ด้วยใจที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง ให้สมกับ เป็นนักรบกองทัพธรรม ซึ่งกำลังจะเป็นพุทธบุตร กำลังจะเป็นสมณะศากยบุตร เป็นสายโลหิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะนั้นใจต้องเด็ดเดี่ยวต้องใสๆต้องกินเกลี้ยง ต่อจากนี้ไปเวลาที่เหลืออยู่นี้ให้ลูกทุกคนประคองใจให้หยุดนิ่ง จากการกำหนดบริกรรมนิมิต เป็นดวงใส ดวงใสใส หรือองค์พระใสใส อย่างสบายสบายพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ